ใครนะคะที่รักรถยนต์แบบจ๋านะคะ คลิปนี้อย่าเลื่อนผ่านเลยค่ะ วันนี้นะคะจ๋ามีผลิตภัณฑ์มานำเสนอสำหรับคนที่รักรถยนต์แบบจ๋าค่ะ ตัวนี้เลยนะคะเขาชื่อว่าร่มเงาผ้าคลุมรถยนต์นั่นเองนะคะ เป็นผ้าคลุมรถยนต์รุ่น Extra Cab นะคะ สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ โดยผ้าคลุมรถยนต์ตัวนี้นะคะ สามารถกันฝนกันลมนะคะ กันแดดได้อย่างดีเยี่ยมช่วยยืดอายุการใช้งานของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่เราใส่ไว้ในรถยนต์นะคะ หรือว่าช่วยนะคะถนอมสีรถยนต์นะคะ ไม่ให้เก่าไวอีกด้วยค่ะ โดยรถยี่ห้อที่จ๋าใช้นะคะ เป็น Honda Freed นะคะ คือผ้าคลุมรถยนต์เนี่ยจะต้องเป็นไซส์พิเศษนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งตัดได้ทุกไซส์ทุกคันรถเลยค่ะ และวันนี้นะคะจ๋าก็จะมาพาเพื่อนนะคะ ไปติดตั้งนะคะ ผ้าคลุมรถยนต์กันค่ะ เห็นจ๋าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดตั้งได้คนเดียวง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
แบรนด์ร่มเงาผ้าคลุมรถยนต์รุ่น Extra Cab ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคลุมที่เน้นกันแดดวัสดุเป็นผ้าไนลอนเคลือบสารซิลเวอร์นะคะ ตัวสารซิลเวอร์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของสะท้อนแสงแล้วก็ลดความร้อนภายในรถได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ตัวผ้านะคะกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหนียวทนทานไม่ขาดง่ายนะคะ อายุการใช้งาน สามถึงห้า ปีเลย เวลาคลุมรถนะคะ เราจะเอาป้ายตัว L เนี่ยไว้หน้ารถนะคะ แล้วเราก็ เอาวางไว้บนหลังคาอย่างนี้ คือจะบอกว่าผ้าตัวนี้เขาหนาแบบ สามร้อยห้าสิบ ดี ก็คือหนากว่าผ้าคลุมทั่วไปถึง สาม เท่าเลยนะคะ สามารถป้องกันรอยเล็บแมวได้ด้วย ตัวผ้าเนี่ยน้ำหนักเบานะคะ และที่สำคัญเลยคือเขาไม่อมฝุ่น ทนแรงลมด้วยสายนะคะ รัดกระชับถึง แปด จุดเลยนะคะ สายสามารถปรับสั้นยาวได้นะคะ แล้วก็จะล็อกตามจุดแบบนี้เลยค่ะ ตัวผ้าคลุมนะคะ กุ่นชายขอบตลอดพื้นเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยใส่ใจในการผลิตนะคะ หมดปัญหาใช้แล้วชายผ้าหลุดลุ่ยนะคะ สามารถใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ วัสดุของเขานะคะนำเข้าจากประเทศไต้หวันนะคะ แต่ผลิตในไทยผลิตโดยช่างที่ชำนาญการนะคะ ผ้าคลุมรถยนต์จึงเข้ากับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อดูสวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ ช่วยยืดอายุการใช้งานของสีรถให้ดูใหม่เสมอนะคะ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของอิเล็กทรอนิกส์ที่เราทิ้งไว้ในรถได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าดูดีมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าติดตั้งง่ายมากๆเลยนะคะ ขนาดจ๋าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยจ๋ายังสามารถติดตั้งได้โดยคนเดียวอีกด้วยผ้าคลุมรถยนต์ยี่ห้อร่มเงารถยนต์รุ่น Extra Cab ตัวนี้นะคะ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่พอใจยินดีคืนสินค้าภายใน เจ็ด วัน รับประกันสินค้าถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีซองนะคะ เก็บผ้าคลุมรถยนต์ให้อีกด้วยนะคะ คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ผ้าเขาก็ทนทานนะคะ หนามาก แนะนำเลยจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวจ๋าจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย